ตามมติคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุเมื่อวันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 อนุมัติการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปีงบประมาณ 2568 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 8 เดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนกันยายน 2568 โดยมีกำหนดการโอนเงินจำนวน 3 รอบ ผ่านทางบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์เคยแจ้งความประสงค์ไว้ในปีที่ผ่านมา ตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีรวมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน แบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิด ดังนี้ รอบที่ 1 โอนเงินวันที่ 16 กันยายน 2568 ให้กับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2496 รอบที่ 2 โอนเงินวันที่ 17 กันยายน 2568 ให้กับผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2496 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2502 และรอบที่ 3 โอนเงินวันที่ 18 กันยายน 2568 ให้กับผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2503 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2508 สำหรับรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จกรมบัญชีกลางจะทำการโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ในรอบถัดไป คือรอบเดือนตุลาคมวันที่ 24 ตุลาคม 2568 รอบเดือนพฤศจิกายนวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 และรอบสุดท้ายเดือนธันวาคมวันที่ 24 ธันวาคม 2568 สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน หรือไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้ กรณีผู้สูงอายุที่พิการป่วยติดเตียง ขอให้ติดต่อเพื่อขอรับแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่น ได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกแห่ง หรือหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์ โทร 056803591 กด 5 ตามวันเวลาราชการ